โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีเย็นๆนะครับ เย็นวันที่หกตุหกพฤศจิกาพี่น้องโอ้สิปีใหม่แต่เขาย่ำหนาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รับสมาชิกใหม่มาหนึ่งคันนะครับหนึ่งคันตามภาพนะครับ
เป็นร้อยสิบ
อาร์ ที เก้าสิบพัดครับ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบสิบเอ็ดแรงครับ มาพงกับโครงคู่ใจครับโครงคู่ใจโอ้โครงตลาดเลยครับพี่น้องโครงนี่ครับ วันนี้นะซีรีส์สวัสดีครับนาย มาพร้อมเจ้าตัวเล็กนะครับ นายช่างครับนายช่างคูโบต้า <laughs> โอ้เบิ่งเล็บครับพี่น้อง นะครับเล็บหนาๆครับ อาจจะยังไม่เคยลงนานะครับ เน้นจอดเป็นหลักครับเน้นจอดเป็นหลักครับ เป็นโค้งนะครับสยามนะครับหนึ่งสามหนึ่งครับ สยามหนึ่งสามหนึ่งคูโบต้า เอฟ ซี ดี ครับ สยามรุ่นท้ายๆแล้วครับนี่ครับการันตีความเดิมนะครับ ของแท้นะครับจะมี เออว่าแม่งสอดครับไม่ทั้งใส่ครับ <laughs> เอารอติดตามราคานะครับ ไม่ผูไม่ดามสวยๆนะครับ ไม่ผูไม่ดามไม่ซั่วไม่ซึมนะครับไม่รั่วไม่ซึม เอาอุปกรณ์ครบเซตนะครับ ครบเซตเลย เห็นไหมครับคาดกันหนาๆครับ โอเคนะครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนรอติดตามราคานะครับ เอฟ ซี ดี ครับ เอฟ ซี ดี